เช็คอาการก่อนนะคะ คุณเข้าข่ายที่จะมีภาวะ Hurry Sickness ไหมเนาะต้องหาอะไรทำตลอดเวลาค่ะ
อ่ะ
อยู่ว่างไม่เป็น หมกมุ่นกับ to do list
นั่นเธอนี่
นั่นหนูแหละ
เมื่อเจอกับความล่าช้าก็จะหงุดหงิด
โอ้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 อันนี้ก็เป็นบ้างกับคนขับรถ
ฉันเป็นกับคนข้างๆเลยอะ
มักจะไปตามคนที่ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนดอกบัว
พี่เปิ้ลน่ะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเร็วยกเว้นใส่รองเท้าเว้ยพี่เปิ้ลเอารองเท้าใส่ในรถไม่พี่เปิ้ลเป็นคนที่ต้องลงนั่งที่เก้าอี้ตัวเนี้ยเพื่อใส่รองเท้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันเนี้ยไม่ใช่โรคที่เราจะเป็นเลยอะชื่อคลิปวันเนี้ย
โอ้โหเราไม่เคยเป็นเลยใครเขาเป็นกัน
แต่หนูไม่ค่อยนะ
จริงเหรอ
จริงหนูไม่รีบอะไรขนาดนั้น หนูเฉื่อยออกแนวเฉื่อยด้วยซ้ำไม่ชอบรออะไรนานๆรำคาญเบื่อ Hurry Sickness มันมันเป็น sickness แล้วเหรอ
ภาวะแบบ
ภาวะภาวะ
เป็นอาการที่ตอนที่เรียนฟิล์มอะตอนที่เรียนอยู่ที่อเมริกาแล้วเรียนทำหนังใช่ป่ะเขาก็บอกเลยว่าแค่ทีวีเมื่อก่อนเราดูทีวีใช่ป่ะมันก็ทำให้เราสมาธิสั้นแล้วนะจำได้ป่ะเด็กๆอะ
ภาวะไม่ชอบรอ อืม เออใช่
ขณะเนี้ยเราไม่ได้อยู่แค่กับทีวีเว้ยเราอยู่กับสิ่งเนี้ยแล้วเราอยู่ใช้เวลากับมันเยอะกว่าทีวีอีกเพราะฉะนั้นมันคือมันเป็นมันเป็นภาวะของคนยุคนี้ที่รออะไรไม่ได้เมื่อก่อนเราจะเราจะไปสยามอะเราก็ต้อง
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีแมปเราไม่รู้ว่าทางไหนเร็ว
เดิน อ่ะ ถูก ไม่มีรถอ่ะไม่มีรถด้วย
อ่ะเราไม่รู้ว่าทางไหนเร็วด้วย
อืม
เราไม่รู้ว่าจะมีการจราจรหรือเราไม่รู้ว่าเรามีทางเลือกให้ไปกี่ทางเราเคยพ่อแม่เราเคยพาไปสยามแบบไหนเราจะไปสยามแบบนั้นหนึ่ง
ใช่พี่เจษน้องชายพี่อ่ะพอขับรถอะยังขับรถเส้นทางรถเมล์อยู่เลยคือเจษเจษจริงๆมันมีสิ่งที่เรียกว่าทางด่วนไว้
<laughs> ไม่แต่จริงๆคือสมัยก่อนอะตัวช่วยมันไม่มี
ใช่แล้วก็คือการที่เราจะเรียกแท็กซี่อ่ะไม่ใช่แค่โทรแล้ว
อืม
Grab มาเลยเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องแบบเดินออกไปปากซอยอ่ะรออ่ะคนนั้นมาก่อนทุกอย่างมันไม่ได้ทันอกทันใจเหมือนในเหมือนในยุคนี้เพราะฉะนั้นบางทีสมัยก่อนความอดทนอดกลั้นหรือความไม่รีบหรือความชิลมันอาจจะมีคือคือเราไม่ต้องเผชิญกับแบบเราไม่คุ้นเคยเรียกว่าเราไม่คุ้นเคยกับความแบบว่ารวดเร็วทันใจ
มันอาจจะมีเยอะอืม ใช่ใช่
ในขณะที่สมัยนี้อยากกินอะไรก็กดจะไปไหนก็กด
มีคนไปรอให้
อยากดูเอออยากดูอะไรก็ก็กดมันมันทุกอย่างมันคือมันพร้อมเสิร์ฟเราอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่แค่อยู่ตรงนู้นน่ะเราหงุดหงิด
อืม ชีวิตเอออ่ะก็เนี่ยแหละเช็คอาการก่อนนะคะลองดูกันซิว่าคุณเข้าข่ายที่จะมีภาวะ
อ่ะ
Hurry Sickness ไหมเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่รอไม่ได้อย่างเดียวแต่มันรู้สึกว่ามันแบบเร่งรีบแล้วนะมันไม่ใช่แค่แบบ เฉยๆมันคือกินข้าวเร็วขับรถเร็วเดินเร็วเหมือนรีบไปไหนไปซูเปอร์เจอรถเข็นขวางทางก็คือ ขวางทางอะโมโหไปหมดเพราะว่ารีบแล้วก็รู้สึกว่าคนอื่นอะช้าทุกคนในโลกนี้คือช้าเป็นปะ
มันก็มี
หนูเป็นทีมเดินเร็วหนูเป็นข้อหนูเป็นทีมเดินเร็ว
พี่ก็เดินเร็วพี่ไม่เออพี่เป็นคนเดินเร็ว พี่ไม่พี่ไม่รู้พี่เหมือนพี่มีสองร่างในร่างเดียวอ่ะคือวันไหนถ้าพี่จะไม่รีบพี่ก็คือสล็อตด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มเข้าโหมดของการทำงานพี่ไม่ใช่แค่วิ่งคนเดียวนะพี่ทนไม่ได้กับคนเดินด้วย
เออจริง
พี่แบบ ลุกเดินมีกี่มือมีกี่มือมีสองมือใช้สองมือ เมื่อเมื่อเข้าโหมดทำงานพี่เป็นอย่างนี้
คือทุกอย่างมันทำตามคิว <laughs> เพราะฉะนั้นมัน
แต่พี่ชอบความพี่พี่เสพติด productive มั้งเวลาแบบทำงานนึกออกปะแล้วพี่รู้สึกว่าแบบ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
เร็วแต่ว่าถ้าถึงเวลาส่วนตัวแล้วช้ามาก
ช้ามาก
สามารถคืออะไรก็ได้ที่ปล่อยให้พี่ได้นั่งเหม่อเมอ พี่จะมีความสุขมาก
ไม่หรอกอันนี้คือเหมือนใช้ energy ที่เร็วไปกับงานหมดแล้ว
ใช่ใช่
พอเป็นเวลาส่วนตัวปั๊บมันก็เลยเป็นแมงหนืดอ่ะ
เออ
เออคืออันนี้ก็เป็นนะคืออย่างเวลาเราทำงานเนี้ย บอกตรงๆคนข้างๆจะรู้เลยว่าอย่าไปยุ่งให้ชิมหมุนไปจน จนแบบไม่ไหวละมึนละ ปั่นจิ้งหรีดจนเมาแล้วเพราะฉะนั้น
ปั่นจิ้งหรีดเอง
เชิญนั่ง เอออย่างเงี้ย
งงเองเหนื่อยเอง
แล้ววันไหนหนืดก็คือเหมือนกันสล็อตก็ไม่ปานต้องการอาหารก็จะเรียกว่า อาหารกาแฟมีอยู่แค่เนี้ยก็ไม่ถึงอะทำยังไงก็ไม่ถึงพี่ปุ้ย
กาแฟ
กาแฟหน่อย ไกลมากนี่แม่นาคเหมือนกันนะว่าไปช็อต
แล้วสักครึ่งทางก็คือง่วง แล้วไม่ถึง
<laughs> เราก็ลืมเราก็ลืมกาแฟ
ลืมกาแฟ
แต่ก็คือต้องหา balance ด้วยแหละว่า
ใช่
เมื่อไหร่จะเป็นสล็อตเมื่อไหร่จะเป็น หนูพุก
หนูพุก
อย่างเงี้ย
อันนี้เมื่อเจอกับความล่าช้าก็จะหงุดหงิด
โอ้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 อันนี้ก็เป็นบ้างกับคนขับรถ
ฉันเป็นกับคนข้างๆเลยอะ คือ บอกตรงนี้อะขอขอเราฝากขอฟังเรื่องคนขับรถว่าสิ
ไป ไม่ก็คือ
คนขับรถเป็นมากด้วย
คนขับรถเป็นมากคือแบบไม่รู้จับฉลากได้อะไรมักจะไปตามคนที่ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนดอกบัว
ดอกบัวคนขับรถทำอะไรกับดอกบัว
ไม่คือแบบว่าเหมือนชมดอกบัวเหมือนพายเรือ แจ้ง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 อย่างเงี้ยคือเราก็แบบชมรอบๆข้างไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนแบบโอเคเขาอาจจะเป็น sloth mode ตอนเราอยู่ที่บ้านแต่เขาอยู่ในรถอะพี่
คนขับรถฉันมีความสามารถในการขับรถอ้อม ถ้ามีเส้นทางไหนที่ไปถึงเร็วไม่ไป เป็นคนที่ไม่สามารถมีคนขับรถได้แล้วพี่เปิ้ลพยายามที่จะให้มีคนขับรถมากไม่ได้
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ
ไม่ได้
ไม่แต่ด้วยงานที่พี่ทำอ่ะเวลาสมมติอ่ะพี่ออกกองเจ็ดวันอ่ะการมีคนขับรถมันช่วยชีวิตจริงๆนะแต่เข้าใจว่ากลายเป็นว่าบางทีอ่ะเราใจเราเร่งแต่เขาขับไม่ทันใจเราก็ยิ่งหงุดหงิดกว่าเดิม
เรา save ใจเราดีที่สุดแต่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้วันไหนที่เรารีบๆเราจะเจอซาเล้งเราจะเจอไฟแดงติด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 กัน
เออเรา save ใจเรากอดใจเรา พี่แต่อันเนี้ยที่พี่พูดว่าคนข้างๆเนี่ยช้าเนี่ยคือเขาไม่ได้ช้านะเขาเป็น pace ปกติของเขา
เรื่องจะเป็นอย่างนี้ เขาไม่ เขาใช่เขาคือเพสปกติพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีการบริหารจัดการเวลาที่ดีแต่พี่เร็วในขณะที่พี่เปิ้ลเนี่ยมีเวลาการบริหารจัดการที่ดีแต่เพสปกติซึ่งเขาถูกแต่ว่ามันคนละขยักอะนึกออกปะ
ของหนูตรงกันข้ามอีนี่เร็วมากคนข้างๆก็คือชิลชิลชิลเร่งรีบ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 เพราะว่าชิลเกินไป
ฉันคือเขา ฉันคือเขาฉันคือเขา
<laughs> ใช่ใช่ใช่ คือหนู
เธอคือพี่เปิ้ล
ใช่คือหนูคิดมาแล้วว่าโอเคสมมุติวันนี้หนูจะออกมาถ่ายรายการใช่ไหมแล้วหนูมีหมาใช่ไหมหนูต้องเตรียมข้าวเช้าใช่ไหมหนูจะเอาของมาฝากอแมนด้าคือหนูก็อ่ะเรียงจัดเรียงชีวิตอ่ะฉันต้องตื่นเจ็ดโมงสี่สิบห้าเพื่อที่จะเอาหมาลงไปเข้าห้องน้ำจะไม่มีการแบบ เก้าโมงแล้วอย่างเงี้ยไม่มีในขณะที่คนข้างๆก็คือจะนอนไปจนถึงสมมุติถ้าต้องออกจากบ้านสิบโมง นางก็จะนอนไปจนถึงประมาณใกล้ๆเก้าโมงนอนกลิ้งต่อไปถึงเก้าสิบห้า ไม่ตื่นมาจะใช้เวลาในห้องน้ำอีกประมาณยี่สิบนาทีและเมื่อรู้ตนแล้วว่าตอนนี้ประมาณเก้าโมงสี่สิบแปดนาที นั่นคือพี่เหรอ
ค่ะพี่คล้ายๆอย่างนั้นแต่ประเด็นมันคืออย่างนี้เว้ยพี่เปิ้ล เป็นคนที่สมมุติว่าเราจะออกจากบ้านสิบโมง
อืม
เราจะต่างคนต่างจัดการเพราะเราคนละขยักเราคนละเวลา
อ่าอ่าอ่าคนละเพจกันอืม
เมื่อเก้าโมงห้าสิบพี่จะนั่งพี่จะสามารถแบบเสร็จแล้วในรถได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่เปิ้ลน่ะพี่เปิ้ลน่ะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเร็วยกเว้นใส่รองเท้าเว้ยพี่เปิ้ลเอารองเท้าใส่ในรถไม่พี่เปิ้ลเป็นคนที่ต้องลงนั่งที่เก้าอี้ตัวเนี้ยเพื่อใส่รองเท้าและห้ามเร่ง ไม่มีการเร่งในการใส่รองเท้าของเขา พี่ต้องให้เวลาเขาสิบนาทีนั่นหมายความว่าแทนที่พี่จะแบบฟึ่มแล้วแบบสิบโมงขึ้นรถพี่ต้องแบบมีสิบนาทีเนี้ยเพื่อที่จะไปลงข้างล่างกันเพื่อเผื่อเวลาพี่เปิ้ลใส่รองเท้า
โหดอะ โหด
แล้วพี่เปิ้ลก็คือจอดกี่โมงก็ได้แต่พี่จะขับรถแบบนี้ คือเราก็จะเป็นสายบื้นนึกออกว่าถ้ารีบแต่เปิ้ลบอก no เรา ยังไงมันก็ต้องถึงเนาะ
ไม่
มันคือการดัดนิสัยพี่เลยคือพี่เปิ้ลขับรถเพจนี้ใส่รองเท้าอย่างนี้เพราะฉะนั้นมึงต้องเผื่อเวลาให้เขา
อันนี้คือวิธีแก้อย่างดีของคนที่เร่งเร้าทีเนี้ยถ้าเกิดคุณเป็น Hurry Sickness อะ ความล่าช้าทำให้หงุดหงิดแล้วจังหวะนรกก็ทำให้มีปัญหาได้อีกเช่นกัน
ก็คนอื่นชอบ dead air หรือเปล่าเราก็ต้องแทรก
เอ้ยอันนี้หนูมีปัญหามากหนูมีปัญหากับ dead air มาก
ก็เธอเป็นพิธีกร
จริงๆคือเขาเหมือนกำลังคิด คิดอยู่
แล้วเธอในขณะที่เขาคิดอะพวกเราอยู่ไม่ได้แล้วข้างในมันปั่นป่วนอะ
มันมันยากมากจริง เหมือนเดิม นี่เป็นเทปนินทาคนข้าง คนข้างๆเป็นคนที่คิดก่อนพูด <laughs> จริงๆ เขาเป็นคนดี เขาคิดก่อนพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีจังหวะที่
คิด
คิด
แล้วจังหวะนั้นอะเรา
และยังคิด อีกนิดนึงแล้วจะพูด หนูจะแบบว้าย พูดพูดมาเหอะ ให้มันจบๆไปเสียเวลา คือถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเราอ่ะจะเป็นพวกแบบ บางทีคือ borderline ไม่มีมารยาท
ใช่ก็คือแบบเขาพูดอยู่เขากำลังคิดเรื่องที่เขายังเล่าค้างเราก็จะแบบ ไปแทรกเปลี่ยน topic สรุปสรุปเป็นคนชอบสรุปเป็นคนชอบสรุป
เอาละค่ะ
เออ
<laughs> skill พิธีกรเข้าแล้วหนึ่ง
เอ อใช่หรือบางทีแบบรู้ว่าเขา เดาทางจะช่วยจะช่วยแบบ
เออเออเออจะช่วยจะช่วย
มันเป็นอย่างนั้นใช่ป่ะพี่ใช่ป่ะอันนั้นอะวันนั้นใช่ใช่ป่ะสสรุปสรุปเก่งสรุปงาน
อันเนี้ยอันตรายนะ เพราะว่าคือเหมือนมันอาจจะโดนมองว่าไม่โอเคได้หรือว่าเป็นพวกแบบพูดแทรกแย่งพูดหรือแบบ
ใช่บางที
อะไรอะไรก็วนกลับมาเรื่องของตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ
เออแต่อะไรอะไรก็วนมากับตัวเองนี่น่ารำคาญ
อันนี้ก็ยากอีกแบบก็ขี้สรุปไง แต่พอสรุปอะไรไม่ได้ก็เลยสรุปเป็นเรื่องของตัวเองไง อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่เหมือนอยู่เฉยๆนานๆไม่ได้
อ่ะ
อันนี้ไม่มีโหมดสล็อตเหมือนเหมือนเราสองคนเลย คือตลอดเวลาคืออยู่เฉยไม่ได้ ถ้าเกิดเคยหนังสมมติอยากอะใจวันนี้เปิดมาอยากดูหนังเรื่องนี้ เคยดูแล้วแหละ แต่อยากดูซ้ำแต่ว่าก็จะ forward ไปในตรงที่ชอบเท่านั้น หรือว่าอ่านอะไรนานๆไม่ได้
ข้าม
เอออ่านข้าม skip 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 เนี่ยวัฒนธรรม skip อะคือเมื่อก่อนอะมันพูดไม่ได้หรอก คือหมายถึงว่าแบบเปรียบเทียบไม่ได้หรอก แต่ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนอะการจะไปดูหนัง หรือดูทีวีอะเรา skip ไม่ได้ไง เราไม่มีโหมดให้ skip ไง
ใช่ เราไม่มีโหมดให้ skip เลยเราต้องดูไปตามตารางเวลาหรือถ้าเข้าโรงหนังเธอจะไปแบบว่าสไลด์สไลด์ก็ไม่ได
ไม่ได้ หรือ้ว่าเราทำเต็มที่ได้คือเปลี่ยนช่องตอนโฆษณานิดหน่อย
ใช
แต่ว่าเราไม่สามารถ
่
forward ละครให้จบเบรกนี้แล้วไปต่อเบรกหน้าได้เลยแบบเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้หลายคนอาจจะเร่งเร้าใจร้อนไปนิดหนึ่งอ่ะแล้วก็ต้องหาอะไรทำตลอดเวลาค่ะ
อ่ะ
อยู่ว่างไม่เป็นหมกมุ่นกับ to do list
นั่นเธอนี่
นั่นหนูแหละ เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพหรอ ไม่ไม่ฉันเน้นคุณภาพ
ไม่ไม่ไม่เอ
ฉันเน้นคุณภาพ แต่ว่า to do list เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าฉันทำหลายอย่างไม่งั้นฉันงง
อ ยืนยันให้ to do list มาก
ฉันงง ฉันงงจริงๆ
ซึ่งการหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราจะงง priority ถ้าไม่มี
อ่ะถูก
to do list
ไม่แล้ว to do list ต้องมี top three ด้วย
เออเห็นไหม
<laughs> จะเขียนให้ดีต้องมี top three นะจ๊ะ
ซึ่งมันสำคัญนะการที่เราเราลืม priority ไปว่าสิ่งไหนสำคัญสิ่งไหนเร่งด่วนอะแล้วเรามัวแต่ทำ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 แล้วบางทีเราไปทำในเรื่องที่มันยังไม่ได้สำคัญหรือเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้เร่งด่วนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หมดหมดแรงไปกับตรงนั้นอะ
ใช่
หมดแรงไปเยอะแล้วพอถึงเวลา
หมดเวลา
รู้สึกตัวอีกทีอ้าวเรื่องนี้มันสำคัญเรื่องนี้มันเร่งด่วนนี่นะ
อืม
พอจะต้องทำ
ไม่ได้ทำ
มันพอมันเกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยพี่ว่าเนี่ยคือที่มาของคำว่า burn out
จริง
เพราะเราใช้เวลากับเรื่องที่มันไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนมากเกินไป
ไม่เป็นเรื่อง อืมทีเนี้ยพอเราวุ่นวายกับสิ่งรอบๆข้างมากๆอะค่ะคุณผู้ชมมันจะเริ่มเขาบอกว่ามันจะเข้าสู่ระบบไม่อินกับอะไรเลยเพราะว่าเร่งเร้าไปหมดทุกอย่างเร่งเร้าอ่ะอย่างดูซีรีส์ดูหนังคนอื่นเขาอินกัน
อืม
นี่ก็แบบ มันยังไงนะ เพราะว่าสมองคิดไปทำอย่างอื่นแล้วหรือว่าไม่ได้จดจ่อหรือว่าไม่ได้สนใจ
อืม พอบางทีที่เรารีบเร่งอยากจะนู่นอยากจะนี่เราก็อยากจะพูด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 เรื่องของแต่ให้จบเราก็ไปโดยที่ไม่ได้คิดสนใจแล้วเราจะเราจะเขาเขาเรียกว่าเราจะข้ามไอ้รายละเอียดทางอารมณ์ของคนรอบข้างไปเยอะหรือแม้แต่ไปไปมาๆรายละเอียดทางอารมณ์ของเราก็คือ
อืม ของตัวเรา ใช่
ไม่มีแล้วจ้ะ
ก็เอาจริงๆอ่ะเขาบอกว่ามันเลยไปถึงบางคนอ่ะพอเจอสถานการณ์แบบเนี้ยที่เหมือนคุยกับใครก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้สึกว่าทุกคนอยู่ในจังหวะอยู่ในเพจที่ไม่เข้ากับเราไปหมดอ่ะก็กลายเป็นว่าแบบงั้นฉันอยู่คนเดียวฉันขออยู่ของฉันเองดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่า
ไม่
คนอื่นอ่ะ
ไม่ทันใจไปหมด
ไม่ทันใจไปหมดทีเนี้ยมันก็จะเริ่ม เริ่มอยู่ในวิเวกของตัวเองแล้วอะแล้วก็ มันน่าจะปรับยากแล้วอะแบบนั้นอะ
ถ้าสมมติเป็นคนที่แบบเร่งไปหมดเร่งไปหมดพี่แนะนำให้ลองวิ่ง
เออ
มันเป็นการปรับเพจชีวิตที่ดีมาก
ไม่น่าสนใจ
แล้วมันเอาแรงออก คือหลังถ้าคุณแบบมีแรงวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปสักวิ่งไปเลยจ้า
เออ
มาราธอนสี่สิบสองกิโลวิ่งไปเลย ดูซิว่ามันจะยังมีแรงเหลือไหม มันจะได้พักบ้าง
ไปตั้งสตินะ คือมันแบบมันเอาแรงไปลงกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแทนที่จะมาจดจ่ออยู่แบบนี้เราเรามองว่ากีฬา
จริง
ต่อให้แบบอะไปฟิตเนสอะก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะฟิตเนสมันก็ยังสามารถดูหนังดูอะไรในโทรศัพท์ไปเรื่อยๆยังยังยังมีโซเชียลได้ แต่ถ้ากีฬาที่เป็นกีฬาจริงๆอะ มันไม่มีเวลาหรอก อย่างที่บอกแหละว่าส่วนหนึ่งอะ เทคโนโลยีพี่ไม่ใช้คำว่า social detox ด้วยซ้ำพี่ขอให้ใช้คำว่า tech
ทั้งหมด
tech detox เลยอะ
เออ
คือเทคโนโลยี detox อะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ การดู Netflix การใช้มือถือ การแบบไถฟีดใดๆ การอ่านข่าวแบบเร็วๆ การจ้ำจากหน้าต่างหนึ่งไปยังอีกหน้าต่างหนึ่งหรือบางทีแบบดูหลายๆ window พร้อมๆกัน เพราะว่าเรารู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย คือมันต้องมันต้องปล่อยบ้างจริงอะเอาจริงๆนะ หลายครั้งที่แบบอ่ะไปไปเขาใหญ่ไงพี่ คือไม่อยากยุ่งกับโทรศัพท์เลยอะ
ใช่
คือมันมันดีดีอะ
แต่มันต้องมีสิ่งทดแทน คือถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมอะเราก็ทำไม่ได้หรอก
อืมมันยาก คือถ้าอยู่อยู่ในบ้านหรือว่าไม่มีกิจกรรมอะไรทำจริงๆอ่ะมันก็จะวนกลับมาจับอะไรง่ายๆที่เราหาได้แบบนี้แหละซึ่งไม่ได้ผิดแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีภาวะที่เร่งเร้ามากๆจริงการตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปบ้างในบางช่วงค่อยๆตัดอ่ะไม่ได้บอกให้หักดิบเลยนะเพราะว่ารู้ว่าหลายคนทำไม่ได้เราเองก็ทำไม่ได้เราอาจจะต้องค่อยๆแบบเออวันนี้ให้เวลาตัวเองอยู่กับแบบเทคแค่เท่านี้พออะไรเงี้ยคือกำหนดเวลา to do list ของฉันไม่ได้แย่เสมอไป ฉันอาจจะใส่ใน to do list ก็ได้ว่าวันนี้เราจะอยู่กับทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพียงแค่อ่ะจากที่แบบใช้ทั้งวันก็อาจจะเหลือแบบห้าชั่วโมงสามชั่วโมงสองชั่วโมงชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยก็ว่าไป
เออ ลอง ลองจริงๆแล้วนะเอาง่ายๆที่ใกล้ตัวที่สุดเลยนะ
อืม
ลองไม่จัด playlist เพลงคุณแล้วเวลาขึ้นรถลองฟังวิทยุ
เออ
เมื่อก่อนอะเราอยากฟังเพลงไหนอะเราบังคับดีเจไม่ได้นะเว้ยหรือว่าการที่เราจะโทรไปขอเพลงก็ไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นโดยที่อะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นกีฬาหนูไม่ไหวจริงๆค่ะพี่พี่ให้หนูไปวิ่งไป surf ไปอะไรบ้าบอไม่เป็นไร
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เอางี้ไม่จัด playlist วางโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าวางไว้เบาะหลังเปิดวิทยุ
แถมให้อีกอย่างอยากดูละครลองดูละครเวลาที่ออกอากาศ
ลอง ใช่
อย่าดูผ่านอินเทอร์เน็ตก็มาจากประสบการณ์ของเราที่เคยทั้งเร่งเร้าและเคยเป็นทั้งสล็อตมาแล้ว
ใช่
นะยังไงก็ลองปรับดูเพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนน่ะมันมันเหมือนไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันเข้าสู่ภาวะเร่งเร้าไปเองด้วยทุกสิ่งอย่างรอบข้างรอบตัวเองแล้วคุณเคยรู้สึกเหนื่อยไหมบางทีพอมันรู้สึกเหนื่อยจังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่อาจจะต้องค่อยๆกลับมา
ใช่ใช่ มี
เกลี่ยแล้วก็ดู reset restart กันใหม่ว่าเออมันมีอะไรที่เราทำได้ที่จะทำให้เราใจเย็นลงช้าลงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมากกว่าการเร่งเร้าไปเรื่อยๆแล้วแบบเหนื่อยเอง
ใช่
burnout เองแล้วก็ไม่ได้อะไรนะคะยังไงก็ลองกันดูหรือว่าใครเคยมีประสบการณ์เป็นคนที่เร่งเร้ามาก่อนแล้วตอนนี้ปรับได้แล้วหรือยังปรับไม่ได้ต้องการตัวช่วยอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะคะจะได้ให้
จริง อ่ะ
community ของ สตรีมีคลาสของเรานะคะช่วยกันนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะแล้วก็เป็น engagement ของเราด้วยนั่นเอง
ได้โปรด
<laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe สตรีมีคลาสด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
รีบไปกินข้าวก่อนหิวอ่ะหิว